อ๋อเจ้าสมอนแคท หิว ไปห้องแง้วแง้วที่บ้าน ฮัลโหลหิวแล้วลูก มามา หิวเดี๋ยวหาหาที่รองให้ เดี๋ยวจะเอาใบนี่เนาะ เอาใบนี่เนาะลูกเนาะ ใบนี้เป็นที่รองรับให้โอ้นี่เราถาดเองก็อยู่นี่ละลูก มามามานี่ถาดก็อยู่นี่เร็ว มาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว มาลูกมา มาเร็วเร็ว อ่ากินปลาเล็กปลาน้อยอ่ะ อ่า ปลาเล็กปลาน้อยนี่ มาลูกมา มาเร็ว มาวันแคทมา มาลูกมา โอ้ ไปไม่เป็นเลย ไปไม่เป็นหิว หิวเลยลูกโอ้เอาเอาอุ้ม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  อุ้ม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 โอ้มันเห็นตัวนี้ มันเห็นไอ้ตัว โอ้มันเห็นไอ้เมตตา วิ่งแจ้นไปนู่น มันไปแล้วลงไปแล้วกินกินกินข้าดูให้ มันไปแล้วเมตตาไปแล้ว มันไปแล้วไปมันไปแล้วข้าดูให้ อ๋อแมวเขาจะรู้สัมผัส ถึงว่ามันกลัวๆไม่กล้ามาเห็นเจ้าเมตตา กินลูกกิน กินไม่ต้องกลัวกินกินข้าดูให้กิน กิน กินข้าดูให้ กินข้าดูให้ หวาดพัฒนาเส้นซอย ลีลาวดี ต้นลีลาวดีนะครับ ฉายา ที่ใส่ชื่อว่าซอยลีลาวดี มีนัยยะและเหตุผลนะครับ โอ้ลีลาวดีสายพันธุ์นี้สวยดอกสีบานเย็น สวยงามมากพิทักษ์รักษาไว้ อย่าให้ใครได้มาทำลาย กินลูกกินข้าดูให้ไม่ต้องกลัว กินกินกิน กินลูกกินกินข้าดูให้กินเลย กิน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 ข้าดูดูแลให้ข้าดูแลให้ เขากลัวเสียง อะไรขอแขกขอแขกหน่อยเขากลัว เสียงแมงอีไหนแน่ๆนี่ ดิ้นครักครักครักนี่ ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวอยู่กับข้าบอกแล้วว่า อยู่กับข้าไม่ต้องกลัวอะไร ยกเว้นยุงลายไงแต่ยุงลายไม่มาแล้ว แดดแสลยุงลายบ่มัก บดบดมืดมืดครึมครึมนี่โอ้โห ยุงลาย กระหน่ำซัมเมอร์เซลเลย แต่แดดแสลนี่บ่มียุงลายบ่มี กิน กินให้หมดอ่ะ มากินอีก อ่ะกินอีกกินอ่ะกินกินให้หมด กินอิ่มอิ่ม กินอาหารชั้นพิเศษเหรอโอ้ ชั้น วี ไอ พี บอกให้ แมวธรรมดาไม่ได้กินนะเว้ยนี่ข้าฮักเองข้าเลยมาปั่นให้ โอ้เขาทอดกรอบกินกับข้าวเหนียวนึ่งกับ น้ำพริกตาแดงโอ้แล้วเจ้าแล้วไงเลยมาบอกให้กิน กินกินไม่ต้องกลัวกิน กินกินลูกกินกินกินอิ่มอิ่ม กินข้าดูให้ กินกิน กิน กิน อิ่มละ นอนเฝ้าเลยแบบนี้ อิ่มแล้ว อิ่มแล้วนอนเฝ้าเลยใช่ไหม อิ่มแล้วก็นอนเฝ้าเลยนะลูกเนาะ ไม่ให้ใครมากินเนาะ เฝ้าอยู่นี่เด้อทางนั้นเด้อ เดี๋ยวข้าไป ดู พื้นที่นี่หน่อย โอ้พระอาทิตย์ สว่างจ้าเลยนะครับ สดใสแจ่มจ้าเที่ยงวัน ตัว พลังงานแสงอาทิตย์ก็จะได้ รับแสงเต็มๆนะครับ จะได้รับแสงได้เต็มๆ โอ้ ตัวพลังงานแสงอาทิตย์ รับแสงเต็มๆเลยครับ ตกเย็นๆจะได้สว่างจ้าทันที โอเคครับ ช่างไทยพักอยู่ เนื่องจากเป็นเวลา กลางวัน เป็นเวลาพักผ่อน ดี แค่มีบทบทมืดๆไม่มีฝน ไม่มีฝน กินกินลูกกิน กินให้อิ่มแล้ว กิน กิน อิ่มแล้ว อิ่มแล้วก็นอนเฝ้านะถ้างั้นนะไม่ไงไอ้เมตตามากินนะ นอนเฝ้า กินกินเลย อืมเอ็นดู อืมเอ็นดู สมอนแคท เอ็นดูนะลูกนะ อืมกิน เขาอิ่มแต่เขาไม่ไปไหนก็นอนเฝ้า นอนเฝ้าไว้ดีๆนะถ้างั้นนะเด้อ เฝ้าไว้ดีๆนะ อย่าให้ใครมาทำร้าย กลัว ต้นไม้โอนเอ็นไปได้ลูกลมมันกระหน่ำ ต้นไม้โอนเอ็น ไม่มีอะไร โอเค ข้าไปสำรวจพื้นที่หน่อย ช่วงนี้เอาไปทางโน้นไม่ได้นะครับ เนื่องจาก ท่านชาวฝรั่งท่าน สายสาย น้ำระบายน้ำออกจุดนี้อยู่ เราก็ให้เกียรติกัน โดยไม่เหยียบย่ำผ่านไป ช่วงนี้ เดี๋ยวเอาเจ้าเทาๆมาจอดตรงนี้ ก่อน เพื่อ เป็นการให้เกียรติกันในระดับหนึ่งนะครับ เนื่องจากท่านชาวฝรั่งท่านระบายน้ำออกจาก บ้านโฮมสเตย์เป็นอยู่ ถ้าเรายังขืนย่ำไป ก็จะดูไม่เป็นการไม่ให้เกียรติกันและกัน แต่เพิ่นก็เอาไม้มาย่ำให้เหยียบละ นัยยะว่าผ่านได้แต่ผ่านเหยียบไม้ แต่ด้วยจิตใจเรา เราไม่ ย่ำเพิ่นผ่านไป เราต้องมีการให้เกียรติกันและกัน ความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดีเพิ่นว่า ตัดอันนี้ออกแล้วนะครับ กิ่งตะขบ ปกคลุมลงมา แล้วก็ ต้น มอนบุรี ตัดแต่งให้ดูดี เดี๋ยวถ้าน้ำของท่านชาวฝรั่งพร่องลง แล้วก็จะ ได้ นำเจ้าเทาๆมาจอดร่ม ไม้สักทองเหมือนเดิม เพราะ จุดนี้เป็นจุดพื้นที่ ที่เรา ได้ ทำการ ซื้อไว้แล้วเรียบร้อย แต่ต้องทำ อีกรูปแบบหนึ่ง ให้ได้ สิทธิ์นั่นคือกรรมสิทธิ์ครอบครอง ปรปักษ์เนื่องจาก ผู้ขายคือเจ้าพิชาได้ ตายไปก่อนเออ เออมันทำอะไรไม่ได้ ได้ปรึกษาอาจารย์ฝ่ายกฎหมายท่านว่า ซื้อแล้วยังไม่ได้ทำการโอนแล้วก็ได้ทำการส่งมอบ ให้เข้าทำกิน ทำประโยชน์เกินกว่าสิบปี สิ่งที่ทำได้ โดย ถูกต้องก็คือ การทำกรรมสิทธิ์ ครอบครองปรปักษ์ แต่วันนี้เจ้าปิชาจะไปเอา รางวัลให้อยู่เด้อ ไปเกาะเอาโชคเอารางวัลมาให้อยู่ เนื่องจาก คืนนั้นไปเข้าฝัน ก็เลยบอกว่าให้ไปเอารางวัลให้พ่ออาวเองเด้อตอนนี้ถ้าอยู่ที่กองสลากแล้วนี่ เคเด้อชาเอ้ยอย่าลืมนะเกาะมาให้ได้ และจะถวายทานเป็นบารมีให้ ถูกวันที่หนึ่งนี้ทำทานให้แน่นอน ตามข้อสัญญาเลย ฟ้าดินเป็นพยานถ้าถูกที่หนึ่งนะสามสิบล้านถวายทานให้สามล้านสร้างศาลาวิหารให้เลย ตามข้อสัญญา